อเมริกา อังกฤษ3ประเทศเลย
เชิญค่ะ
นี่นะครับ ขอสัก5 นาทีพี่น้องครับ
เชิญค่ะแหม prop เยอะจริงๆเลยค่ะพี่สำราญ กลุ่มนี้ prop เยอะมาก
ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันก็ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา พ่อ แม่ พี่น้องของประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะ ดิฉันกล่าวสวัสดียาวเป็นพิเศษเช่นนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราต้องการชวนให้ทุกคนระลึกว่าเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะต่างรุ่นกัน ต่างวัยกัน ต่างเพศกัน หรือว่าต่างศาสนา สิ่งสำคัญที่สุดคือเราทุกคนคือครอบครัวเดียวกันค่ะ พวกเราขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี้นะคะ เพื่อเป็นเราตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ศึกษาอยู่แดนไกล ทั้งที่อังกฤษนะคะ อังกฤษ ที่ออสเตรเลียก็มาค่ะ ที่ออสเตรเลียนี่มีเพื่อนที่เป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งจีนไทยนะคะ เกิดโตที่ออสเตรเลีย แต่ว่าหัวใจรักคนไทยใช่ไหมคะ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่เขารู้แน่นอนว่าเขารักประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือตัวแทนจากอเมริกาค่ะ เพื่อนพี่น้องหลายคนนะคะ ติดภารกิจศึกษาเล่าเรียนอยู่นะคะ จึงไม่สามารถมาร่วมได้ ก็เลยขอให้พวกเรามาเป็นตัวแทนให้กับเขา ในฐานะของส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ พวกเราอยากชวนให้ทุกคนนะคะ ทั้งที่อยู่ที่ทางบ้านมาร่วมสู้กัน เพราะนับเป็นหน้าที่ของสมาชิกครอบครัว ที่ต้องปกป้อง รักษาและพัฒนาบ้านของเราให้น่าอยู่ใช่ไหมคะ พวกเราต้องสู้ค่ะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของลูกหลานของเราในอนาคต และเพื่อตอบแทนบุญคุณ ให้แก่บรรพบุรุษที่ยอมเสียทั้งเลือด เสียทั้งเนื้อ จนเรามีผืนแผ่นดินไทยให้เราได้อยู่อาศัยกันจนทุกวันนี้ค่ะ ณ ขณะนี้ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่รัฐศาสตร์จุฬานะคะ ดิฉันไม่แอบอ้างว่าดิฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่การใดนะคะ เพราะดิฉันก็ยังศึกษาอยู่ยังไม่จบนะคะ แต่ข้อมูลที่ดิฉันอยากจะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะได้ฟังกัน เพราะดิฉันเห็นว่ามันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ และน่าจะเป็นที่สนใจให้กับทุกคนค่ะ สิ่งที่ <laughs> ขอบคุณค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้มานะคะ คือมนุษย์ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย หรือว่าจะเป็นคนที่ต่างประเทศก็ตาม ไม่ว่าจะคนชาติไหน ทุกคนล้วนแสวงหาเพียงแค่2สิ่งค่ะ สิ่งแรกก็คือการอยู่รอด survival และสิ่งที่2ก็คือความปลอดภัย security ค่ะ ในเรื่องแรกของความอยู่รอดนั้น นับว่าคนไทยพวกเรานั้นโชคดีมากนะคะ บรรพบุรุษของเราสอหาและต่อสู้เรื่อยมา จนเราได้พื้นที่ที่เป็นดังอู่ข้าวอู่น้ำเช่นนี้ ให้เราคนไทยได้อยู่กันอย่างสุขสบาย ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พวกเราไม่ต้องพบเจอความยากลำบาก เช่นบางประเภท ที่เขาต้องหิวโหย เพราะว่าประเทศเขามีลักษณะแห้งแล้งดั่งทะเลทราย แต่ในเรื่องที่สองนี้สิคะพี่น้องเรื่องความปลอดภัย ดิฉันเพื่อนๆของดิฉันและดิฉันเชื่อว่าอีกหลายๆคน รู้สึกไม่ปลอดภัยในประเทศไทยของเราอีกต่อไปค่ะ ก็เราจะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไรล่ะคะ ในเมื่อกฎหมายของเรามันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปอ่ะ เราจะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไรคะ เมื่อตำรวจผู้ที่สมควรรับหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไม่รักษากฎหมาย ไม่ทำหน้าที่ปกป้องรักษาพวกเราอีกต่อไปอ่ะ และอีกข้อนะคะที่สำคัญ พวกเราจะรู้สึกปลอดภัยได้อย่างไรคะ เมื่อทหารที่เป็นรั้วของชาติต้องมาตายอยู่ทุกวัน ในความคุกรุ่นของความขัดแย้งในชายแดนภาคใต้ เป็นปัญหาที่นายกท่านหนึ่งก่อไว้ แต่ไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบเลย มันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วจริงๆค่ะ ที่เราจะต้องลุกขึ้นสู้เพื่อนำประเทศของเรากลับคืนสู่ความเป็นอารยประเทศอีกครั้งหนึ่ง กฎหมายของเราต้องกลับมามีความศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง คนผิดต้องโดนลงโทษ เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องรู้หน้าที่ของตนเอง ไม่ฉ้อฉล ไม่คดโกง หรือจะให้ดิฉันพูดสั้นๆดีคะว่าเลิกขายชาติสักที มีคนรู้จักของพวกเรานะคะ ก็มาคอยถามเราว่าเราจะมารวมกันตัวกันอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เราจะทำอารยะขัดขืนไปเพื่ออะไร การที่ต่อสู้กับรัฐบาลที่เขามีทั้งทุน มีทั้งอำนาจ แถมพวกเขาก็ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาว ไม่ได้รู้สึกแยแสอะไรเลยกับสิ่งที่เราทำ ความจริงเขาใช้คำว่ารัฐบาลหน้าด้านนะคะ แต่ดิฉันก็กลัวว่ามันจะไม่สุภาพ ก็เลยจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นไม่รู้ร้อนรู้หนาวกันละกันนะคะ เอาเป็นว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันนะคะ การต่อสู้กับรัฐบาลที่อะไรคะ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ก็บอกแล้วว่ามันไม่สุภาพ รัฐบาลที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย แนวทางอารยะขัดขืนเนี่ยมันจะเพียงพอหรือ ก็มีคนมาถามพวกดิฉัน พวกเราก็ได้แต่ตอบกลับไปว่า มันไม่ใช่ที่ว่าจะต้องคำถามว่าเราสู้แล้วเราจะได้อะไร สิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองในทุกวันนี้คือ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้ แล้วเราจะได้อะไรคะ เราจะได้อะไรคะพี่น้อง ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้กับระบอบ เราจะทนได้เหรอคะ ถ้าประเทศไทยยังติดอยู่ในระบบอันเน่าเฟะอย่างนี้ เราจะทนได้เหรอคะ ที่ประชาธิปไตยของเราเป็นเพียงแค่ได้ลมปากเป่าออกมา เสียงส่วนมากไม่เคยให้เกียรติกับเสียงส่วนน้อยเลย ในการต่อสู้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้แนวทางที่เป็นสันติ เช่นอารยะขัดขืน และจะให้เราหันไปใช้แนวทางที่มีความชัดเจน ง่าย เห็นผลทันตาทันใจ เช่นการใช้ความรุนแรง ถ้าอย่างนั้นเราจะต่างอะไรล่ะคะ จากพวกคนที่ไร้จิตไร้สำนึก เผาบ้านเผาเมืองตัวเองได้ลงคอ เพื่อนๆแซวว่าน่าโกรธจริง โกรธจริงสิคะ แหมมาเผาบ้านเมืองใครจะไม่โกรธ นอกจากนั้นนะคะ พวกเราก็อธิบายเพิ่มเติมไปอีกนะคะ ว่าการปฏิรูปเนี่ยมันต้องห้ามใจร้อน ต้องมีความอดทน แล้วพวกเราต้องมองการไกล การปฏิรูปมันไม่เหมือนการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินนะคะ เราจะมาเทน้ำร้อน ปิดฝา รอ 3 นาที แล้วคาดหวังว่าปฏิรูป Easy ครับจะพร้อมให้ทานได้ทันทีนะมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมพี่น้อง ถ้าเราอยากให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเราต้องอดทน เราต้องสู้ <laughs> โอเค การอยู่เป็นครอบครัวใหญ่เช่นนี้นะคะ พวกเรามีกันมากหน้าหลายตาตั้งหลายล้านคน มันไม่แปลกเลยค่ะที่หลายคนจะมีความคิดที่ต่างกัน แต่สิ่งสำคัญคือสมาชิกในครอบครัวนั้น ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าการเคารพในความคิดที่ต่างนั้นล่ะค่ะ คือประชาธิปไตยที่แท้จริง ความเห็นต่างไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ ความเห็นต่างคือสิ่งที่สวยงาม เพราะความเห็นต่างนั่นแหละ จะมาหลอมรวมกันเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้ประเทศ โดยมีผลประโยชน์ของชาติเป็นจุดหมายร่วมกัน มันจะนำพาประเทศของเราไปสู่การก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่การก้าวถอยหลังลงคูอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญได้กล่าวไว้นะคะ ทุกท่านลองคิดดูสิคะว่ามันแปลกหรือเปล่า ดิฉันว่ามันแปลกนะคะ พวกเราก็คิดว่ามันแปลก ประเทศนี้ก็เป็นของพวกเราทุกคน แต่การที่เรามานั่งหวังพึ่งให้คนเพียงกลุ่มหนึ่งมาแบกรับหน้าที่มาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้มันกลายมาเป็นประเทศที่ดีขึ้นเนี่ยมันกลับกลายมาเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่พวกเราคุ้นชินกันไปซะแล้ว มันถึงเวลาแล้วค่ะเหล่านักสู้ที่บ้านทุกคน ถ้าท่านนั่งฟังอยู่นะคะ พวกเรา วิงวอนให้ท่านเข้าใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเลิกฝากให้เพื่อนเติมน้ำร้อนลงสู่ปฏิรูป Easy Cup บะหมี่สำเร็จรูป ในขณะที่ท่านนั่งรออยู่หน้าทีวีให้บะหมี่สุกพร้อมรับประทาน มันไม่ได้แล้วค่ะท่านจะรอรับประทานอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้ว ต้องเลิกแล้วค่ะวันที่ 24 ที่จะถึงนี้ออกมานะคะเราต้องการมวลชนกลุ่มใหญ่เพื่อให้ประเทศไทยมีโอกาสได้ล้างใหม่ได้มีการปฏิรูปเสียใหม่ให้โอกาสประเทศไทยเถอะค่ะที่จะได้มีประชาธิปไตยที่แท้จริง มาทำให้ประเทศไทยเป็นอารยประเทศที่เสียงส่วนมากให้เกียรติเสียงส่วนน้อยระบบราชการของเราก็จะต้องได้รับการสังคายนาเสียใหม่เลยค่ะโดยเฉพาะกรมตำรวจที่ลืมหน้าที่ของตัวเองไปแล้วเนี่ยค่ะ เหล่าตำรวจที่เลือกใช้กฎหมายปกป้องพวกพ้องของตัวเองและก็เอากฎหมายมากลั่นแกล้งคนที่คิดต่างเหล่าตำรวจพวกนี้ต้องถูกล้างออกไปให้หมดค่ะ พวกดิฉันเป็นคนรุ่นใหม่ พวกดิฉันติดตามกระแสความรู้สึกของท่านหลายๆคนอยู่นะคะ จะทั้งทาง Facebook บ้างทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆบ้าง พวกเราเข้าใจดีว่าหลายท่านรู้สึกไม่พอใจและมีความกังวลอยู่มาก แต่เราอยากให้ท่านนึกดูนะคะ ว่าการออกมาสู้นั้น แม้ว่าท่านจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้ดั่งใจท่าน 100% แต่การที่ท่านไม่สู้เลยล่ะคะ มันนำไปสู่สิ่งที่ท่านไม่ต้องการ แน่นอน 1000% ค่ะ พวกดิฉันขอนำคำแปลส่วนหนึ่งจากคำประกาศอิสรภาพของประเทศอเมริกา หรือที่เรียกว่า Declaration of Independence มาอ่านให้พวกท่านฟังนะคะ คำประกาศนี้อเมริกาได้แถลงการไว้ในปี 1776 วันที่ 4 กรกฎาคม หรือวันชาติที่พวกเขายึดถือกันอยู่ปัจจุบันนี้ การประกาศครั้งนี้เป็นการประกาศที่ประเทศอเมริกาจะเป็นอิสระจากอังกฤษนะคะ เนื้อหาส่วนใหญ่เขียนโดยโทมัส เจฟเฟอร์สันประธานาธิบดีคนที่ 3 ของอเมริกานะคะ ซึ่งในส่วนนี้ดิฉันขออนุญาตหยิบโพยขึ้นมาอ่านนะคะ เพราะก็เป็นทราบกันดี เวลาพูดอะไรที่ไม่ได้เขียนเอง ไม่ได้คิดเองก็ต้องอ่านโพยใช่ไหมคะ คำประกาศอิสรภาพอเมริกานะคะ ดิฉันรับรองว่าจะอ่านไม่ผิดค่ะ ไม่มี thank you three times <laughs> มนุษย์ทุกคนนะถูกสร้างขึ้นมาอย่างเท่าเทียมกัน และพระเจ้าผู้สร้างได้มอบสิทธิบางประการที่จะเพิกถอนมิได้เลยไว้ให้แก่มนุษย์ ในบรรดาสิทธิเหล่านั้นได้แก่ชีวิต เสรีภาพ และการแสวงความหาความสุขทั้งปวง เพื่อคุ้มครองสิทธิเหล่านี้ให้มั่นคง รัฐบาลจึงถูกสถาปนาขึ้นมาในหมู่มวลมนุษยชาติ โดยได้รับอำนาจอันชอบธรรม เนื่องมาจากความยินยอมของผู้ที่อยู่ใต้อำนาจการปกครองนั้น นั่นก็คือความยินยอมของประชาชนพวกเราเนี่ยแหละค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่รูปแบบของรัฐบาลทำลายเป้าหมายที่กล่าวไว้ข้างต้น เมื่อนั้นย่อมเป็นสิทธิของประชาชนที่จะเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกรัฐบาลแบบนั้นเสีย และสถาปนารัฐบาลขึ้นมาใหม่ เมื่อการใช้อำนาจเป็นไปในทางที่ผิด ย่อมเป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชนที่จะล้มรัฐบาลเช่นนั้น และจัดหาเครื่องป้องกันขึ้นมาใหม่สำหรับความมั่นคงในอนาคตของพวกเขา และเพื่อสาธารณประโยชน์สืบไปค่ะ ขอย้ำนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นคำประกาศอิสรภาพของอเมริกานะคะ ไม่ใช่ความคิดของพวกดิฉัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ พวกดิฉัน อยากจะร้องขอให้พี่น้อง อย่ายอมให้ความเชื่อผิดๆมาครอบงำพวกเราอีกต่อไปค่ะ เลิกคิดได้แล้วว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัว เลิกคิดได้แล้วค่ะ ว่าการชุมนุมเป็นเพียงแค่เกมการเมือง บางคนอาจจะพูดด้วยซ้ำว่าพวกเราถูกจ้างมา เราจะถูกนักการเมืองจ้างมาได้ยังไงคะพี่น้อง ก็เรารู้อยู่เต็มอกว่าเราเป็นคนจ้างนักการเมืองเหล่านั้นเข้ามาทำงานด้วยภาษีของเรา ถนนนี้ อนุสาวรีย์นี้ นักการเมืองในสภาเหล่านั้น สนามบินสุพรรณภูมิโน่น เงินของพวกเราทุกคนทั้งนั้น เรามีสิทธิและหน้าที่อันชอบธรรมทั้งหมดที่จะเรียกร้องความถูกต้อง คนที่ทำผิดทำร้ายประเทศ คนที่เข่นฆ่าพี่น้องของเรา ต้องได้รับการลงโทษอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา อย่ายอมให้รัฐบาลเขาได้หลงผิดอีกต่อไปค่ะ ว่าเขามีอำนาจเหนือกฎหมาย หรือว่าเขามีอำนาจเหนือพวกเรา เราจ้างเขาเข้ามาสภาได้ เราก็ไล่เขาออกไปได้เหมือนกันค่ะ ก็ในวันนี้ดิฉันคงจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้นะคะ พวกดิฉันขอขึ้นมาบนเวทีนี้ ในฐานะของตัวแทนของเพื่อนๆนักศึกษาในต่างประเทศอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปในข้างต้นว่าหลายคนเสียใจมากที่ไม่สามารถมาได้ในวันนี้เพราะอาจจะติดภารกิจ แต่พวกที่เรียนมาแล้วจบมาแล้วอย่างพวกเรานะคะ เราทุกคนเราเจอกันเป็นประจำคุยกันเมืองกันเป็นประจำแบ่งปันความกังวลที่เรามีต่อบ้านเมืองประเทศไทยเป็นประจำเพื่อนบางคนอยู่ในบริษัทเอกชนบ้าง บางคนอยู่ราชการบ้าง บางคนอยู่รัฐวิสาหกิจบ้าง ทุกคนล้วนทำตามหน้าที่และบทบาทของตนเองในการตอบแทนบุญคุณให้แก่ผืนแผ่นดินไทยอย่างเต็มที่อยู่แล้ว พวกเราเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าถ้าในการเมืองของเรายังเป็นอย่างนี้ ถ้าสภาของเรายังเป็นสภาทาสอย่างนี้ ไม่มีน้ำดีไม่มีนักการเมืองที่เป็นคนรุ่นใหม่หรอกค่ะที่เขาอยากจะเข้าไป เพราะคนพวกนั้นเขาเป็นอิสระชนค่ะ เขาไม่ต้องการไปเป็นทาสใครหรอกค่ะ ถ้าอยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงใหม่ ถ้าอยากเห็นการเมืองไทยดีขึ้นกว่าเดิม วันที่ 24 นี้ พวกดิฉันจะนำมาพวกเพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้อาจจะมากันแค่ 7 คนนะคะ แต่ว่าวันที่ 24 มากันเกิน100 คนแน่นอนค่ะออกมาสู้กันนะคะ เพื่อให้ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ปรบมือดังๆนะพี่น้อง พี่น้องนักเรียนต่างประเทศนะครับ จบมาแล้วบ้างนะฮะ เอาอยากบอกว่า thank you see times
ค่ะและลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากศิษย์เก่าวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์ขึ้นมามอบทุนสนับสนุนให้กับวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านสาธิตวงศ์หนองเตยค่ะมารับขอเรียนเชิญพี่ป๊อปปี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้ค่ะศิษย์เก่า
อ๋อครับ นี่แหละครับ แสดงตนปรากฏกายนะครับพี่น้องครับ
ธรรมศาสตร์วารสาร ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
วารสารศาสตร์มธ.ศิษย์เก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
กราบสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนศิษย์เก่าคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะคะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะที่เรียนจบไปแล้ว แล้วก็เนื่องจากเราเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่าธรรมศาสตร์นะคะ เราจึงเห็นศาสตร์การครองเมืองที่ต้องมีธรรมะนะคะ นอกจากนั้นเรายังเป็นศิษย์เก่าคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เราเห็นว่าการสื่อสารที่ดีที่ถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณจะเป็นธงชัยที่สำคัญของสังคมไทยนะคะ2 ปีก่อนเราจึงตั้งกลุ่มคณะวารสารต้านนิติราษฎร์ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ รู้อยู่นะคะว่าเราต้านใครนะคะ เราก็ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2555 นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ได้รับเงินบริจาคส่วนหนึ่งนะคะ จากการขายเสื้อและก็ร่วมกิจกรรมนะคะ ในวันนี้ขออนุญาตอ่านโพยเช่นเดียวกันค่ะ คนเขียนโพยเป็น มือเขียนบทภาพยนตร์ระดับตุ๊กตาทองของประเทศนะคะ เราเก็บ เดี๋ยวจะบอกว่าใครค่ะ เราเก็บเงินที่เพื่อนๆและประชาชนร่วมบริจาคเพื่อต้านนิติราษฎร์ไว้เป็นอย่างดี หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้ใช้เงินนี้อย่างเป็นประโยชน์ยิ่ง ในวันนี้คณะของเราเห็นพ้องต้องกันว่าการขจัดระบอบทักษิณเท่ากับเป็นการขจัดพวกมาร ที่ร่วมกันหมิ่นในหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยไปด้วย เราจึงขอร่วมสนับสนุนทุนให้กับเวทีราชดำเนินแห่งนี้ด้วยความยินดีและขอให้บรรลุจุดมุ่งหมายที่ตั้งไว้โดยเร็ว บทประพันธ์โดยยุทธนามุกดาสนิทค่ะ วารสารศาสตร์บัณฑิตรุ่นรหัส 2516 ค่ะ
เอาละครับมอบให้กับคุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ป๊อปปี้ค่ะ สวัสดีค่ะ และถึงวงชำแหละเราแล้วล่ะค่ะ วันนี้มีใครคะพี่สำราญ
วันนี้นะครับพี่น้องครับ